สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแบบ Dandy World วันนี้ก็เป็นวันที่ผมรอคอยที่จะได้เล่นเจ้าตัวนี้มานานแสนนานได้เล่นสักที และถือว่าเป็น main character ตัวแรกของผมด้วยนะครับ กับเจ้าบอบเบตก็คือตัวนี้ได้แหละที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยตัวแรกเลยที่ได้มา จะว่าไปเป็น main character ตัวแรกที่ได้ แต่ได้ก่อนตัว main character ที่มีมาก่อนหน้านี้ เจ๋งดี <laughs> ซึ่งณวันนี้กิจกรรมก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไม่มีวันหาได้แล้วนะเจ้าตัวนี้ ยกเว้นว่า ในช่วง holiday เจ้าตัวนี้น่าจะมีโอกาสกลับมาใหม่นะ คิดว่านะ ก็ต้องรอไปช่วงสิ้นปีแล้วกัน <laughs> นานจะจัด แต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะ หรืออาจจะมาตัวใหม่อันนี้ก็รอดูนะว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ที่เป็นในช่วงอีเวนต์เวลาจำกัดอะไรพวกนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเรา main character เนี่ยก็จะมีความพิเศษของตัวเองนะ อย่างแรกก่อนเราไปดูความสามารถกันก่อนนะครับ มาฮะ นี่สำหรับ main character ทุกตัวนะที่เป็น main character จะมีถึง 2 ความสามารถด้วยกัน แล้วก็ status ต่างๆ ด้านล่างเนี่ยเหมือนจะเยอะกว่าตัวอื่นด้วยมั้ง เท่าที่ผมเคยไปอ่านมานะ เดี๋ยวผมขอลองนับดูก่อนนะว่าดาวแต่ละอันเนี่ยมันมีเยอะกว่าตัวปกติหรือเปล่า skill check 4 เดี๋ยวไปบวกกับ 4 ด้านล่าง ตรงนี้ก็เป็น 8 บวก 3 เป็น 11 11 บวก 5 เป็น 16 มีทั้งหมด 16 ดวงด้วยกันนะ เดี๋ยวลองไปนับตัวปกติกันนะ ว่าจะมีเท่าไหร่ อย่างบล็อกเทนอันนี้ โอ้ สบายสบายเลยครับ เอา5คูณ3ก็เท่ากับ 15 นั่นเอง เนี่ย มันจะมีเยอะกว่านะ ในส่วนของดาวตรง status ตรงนี้เนาะ เจ้าถ่านตัวนี้ล่ะ เจ้าถ่านตัวนี้ถ้าเอาดาวตรง movement speed ออกไปให้ skill check ก็จะเป็น 3 movement speed ก็จะเป็น 3 เหมือนกัน stamina มี 4 เอาไปให้ นี่ไง มันก็มี 15 เท่ากันนะ ที่เป็นตัวปกติ แต่ถ้าเป็น main character จะมีถึง 16 ดวงด้วยกัน แต่คิดว่าทุกๆคนก็น่าจะสังเกตเห็นแล้ว เพราะว่า main character จะมีหัวใจแค่ 2 ดวงครับ มีแค่ 2 ดวง นึกคิดแล้วก็เครียดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไร แต่ว่าแลกมาด้วยกับการที่มีดาวเพิ่มมา 1 ดวงเนาะแล้วก็ความสามารถถึง 2 ความสามารถด้วยกัน เดี๋ยวมาดูที่ความสามารถแรกกันดีกว่านะครับ ก็คือตรงนี้เนาะเป็น skill active นะ ก็คือเราต้องกดใช้นั่นเอง ผมจะสรุปให้ง่ายๆเลยละกันนะว่า skill แรกนี้ทำอะไรได้บ้าง อย่างที่บอกครับเป็น skill active เราต้องกดใช้งาน ซึ่งถ้าเรากดใช้งานเจ้า skill นี้ ตัวละครเราก็จะกลายเป็นกล่องครับ เป็นกล่องของขวัญอะไรพวกนี้นั่นแหละ ในระยะเวลา 8 วินาที ซึ่งพอเราเป็นกล่องเนี้ยให้เรานึกว่าเราเนี่ยสามารถล่องหนได้ ก็คือศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้นนะไม่ว่าจะไล่ล่าหรือว่าเดินเข้ามาใกล้แล้วกำลังจะเห็นอะไรพวกเนี้ยเราสามารถใช้ skill นี้ในการหลบการไล่ล่าและก็การโจมตีได้ครับ เอาง่ายๆก็เหมือน item smoke อะฮะ item ในขวดแก้วสีม่วงๆอะอันนั้นนั่นแหละที่พอเราใช้ item นั้นไปปุ๊บเนี่ยศัตรูที่ไล่ล่าเราอยู่ก็จะไม่ไล่ล่านั่นเอง คล้ายๆกันเลยครับ แต่ว่า จะต่างกันตรงที่ skill ของเจ้าบ๊อบเบ็ตตัวเนี้ยเราจะไม่สามารถเดินได้ แต่ item อันนั้นนะเราสามารถเดินได้ครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า item นั้นมันอยู่ประมาณกี่วิ พอเราใช้ item ไป แต่ว่าของเจ้าบ๊อบเบ็ตอันนี้เราจะเป็นกล่องถึง 8 วิเลย ถือว่านานไหมก็นานระดับหนึ่งนะ สามารถที่จะหลบการไล่ล่าได้อยู่ เดี๋ยวต้องเอาไปใช้ดูนะ ว่ามันจะ work หรือเปล่า ส่วน cooldown จะอยู่ที่ 90 วิด้วยกัน มาดูที่ความสามารถที่ 2 กันดีกว่านะครับ ความสามารถที่ 2 นี้เป็น Passive Skill นะ ก็คือเป็นความสามารถติดตัวนั่นแหละ เราไม่จำเป็นต้องไปกดอะไรเนาะ เพราะว่ามันจะทำงานของมันเองเลย ก็คือความสามารถนี้จะใช้กับผู้เล่นคนอื่นนะ น่าจะไม่รวมตัวเราด้วยมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าจากที่อ่านมาเนี่ย ความสามารถเนี้ยมันจะเพิ่มการ regen stamina ให้กับเพื่อนๆครับ ที่อยู่ในบริเวณรอบๆเรา ซึ่งมันจะมีวงอยู่นะ เดี๋ยวผมค่อยไปบอกอีกทีว่ามันคือวงอะไร แต่เข้าไปปุ๊บน่าจะเห็นอยู่แล้วแหละ ก็คืออยู่ในวงนั้นนะก็จะได้รับการ regen stamina นะครับ เพิ่มไปเลย 50% โอ้สูงมาก แต่ถ้ามันใช้กับตัวเราได้นี่ก็ดีนะ แต่คิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้ อ่ะสองความสามารถก็จะมีประมาณนี้เนาะ status ก็ตามนี้ครับ มีที่โดดเด่นก็คือ skill check ที่เป็น4ดาว stamina ที่เป็น 5 ดาวเลย เดี๋ยวมาดูที่ trinket กันสักเล็กน้อย โอ้โอ้มีอันนี้ด้วย โอ้เพิ่มมาตอนไหนเนี่ย <laughs> งั้นผม save ความเร็วของผมไปก่อน นี่เป็นไง ต่อไปผมจะมาเลือก trinket ของเจ้าบ๊อบเบ็ตนะ ซึ่งก็คือเจ้าอันนี้ครับทอยคริสสำหรับอันนี้เนี่ย จะเป็นการ refresh ความสามารถที่ Active ได้ก็คือกดใช้งานจะ reset ไปเลยนะครับ เมื่อเราอยู่ในลิฟต์ก็คือทุกๆการที่เราขึ้นชั้นใหม่ skill ก็จะ reset ให้ทันทีพร้อมใช้งานอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้อันนี้ไปด้วยนะครับ ก็เพื่อให้เข้าธีมเนาะผมจะใส่แทนอะไรดีนะเดี๋ยวใส่แทนโบแล้วกันเนาะส่วนรองเท้าผมก็จะใส่ไปเหมือนเดิมนะ เพราะผมชอบความเร็ว เอาละตอนแรกก็ว่าจะเล่นคนเดียวนะ แต่เนื่องจาก skill passive ของไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันต้องใช้ร่วมกับคนอื่น ซึ่งผมก็คงจะสังเกตไม่ได้ ได้แต่วิ่งใกล้ๆคอยช่วยเพื่อนเท่านั้นก็พอเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหากลุ่มเล่นกันนะครับ ไปครับ let's go มาไหมนี่ครับ skill F นะ ก็คือ skill Active แล้วก็หัวใจ <laughs> หายไปเลยหัวใจหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่า Passive Skill เนี่ยมันคืออะไร มานี่ครับเห็นไหมเนี่ยรอบๆตัวผมอันเนี้ยถ้าเพื่อนมาอยู่ใกล้ๆนะ จะ regen ไอ้นั่นให้เลยแบบ 50% Regen stamina เนาะเออโอ้แต่ว่า stamina ผมเยอะมาก 200 200 เลยโอ้โหเยอะจัด เยอะจัดจัดคือมัน50%เอ้ยไม่ใช่ 50 5 ดาวเลย ในส่วนของ stamina เนาะเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ดูนะ มาใกล้ๆใกล้ๆกดปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะเป็นการหลบซ่อน เอาเพื่อน โอ้โห เสียงดังฟังชัดมาก แต่ว่าเราจะไม่สามารถขยับได้นะ จนกว่า skill จะจบ โอเค นี่ครับ ก็ประมาณนี้ฮะ skill เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันเนาะเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ยัง ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วยเพื่อนได้นะ แล้วก็ไม่สิต้องบอกว่า support เพื่อนได้ เพราะว่า regen stamina ได้ กับอีกอันนึงก็คือช่วยเหลือตัวเองก็ได้ เพราะว่ามี skill ซ่อนเนาะ มามาเพื่อนมา อยู่ใกล้ๆ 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 เดี๋ยว regen stamina ให้ มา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  <laughs> ผมไม่รู้หรอกว่า regen ไหม เพราะว่าไม่เห็น มันน่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรเล็กๆ น้อยๆนะที่บ่งบอกว่าเพื่อนได้รับการ regen เพิ่ม แต่ส่วนของผมก็คงจะไม่เพิ่มนะ เท่าเดิมเท่าเดิมเลย แต่แลกมาด้วยกับการที่ stamina สูงมากๆนะครับ ก็ถือว่าหยวนๆกันได้อยู่ อ่ะ อันนี้ผมก็คงจะเล่นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูว่ากลุ่มนี้ผมจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกัน เฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองใช้ skill ดิ โอ้ใช้ไม่ทันครับ ใช้ไม่ทัน ว่าจะลองดูนี่ไง มันเปิดใช้งานแล้ว โอ้แต่ว่า skill ผมมันไอ้นั่นก่อนไง เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้มีบอกตรงนี้ด้วย คือสามารถกดตัว T ดูก็ได้นะ เห็นไหม Mastery มีทีวีตรงนี้ ใครเอามาตั้งเนี่ย แดนดี้ ก่อนหน้านี้ไม่มี ทำไมอะเอาเทปไปซื้อมาได้แล้วเหรอ ก็เป็นไปได้นะ <laughs> เอาเทปไปซื้อจนซื้อทีวีได้ ก็ขอบใจมากแดนดี้ ขอบใจมากๆ เอาละเดี๋ยวผมจะทำตัวให้มีประโยชน์ขึ้นมาเล็กน้อยนะ โอเค โอเค มีประโยชน์ไหมเนี่ยแบบนี้ <laughs> ไม่ไล่ล่าเราแต่ไปไล่ล่าเพื่อนแทน อ่ะ มีตรงนี้เครื่องหนึ่งปั่นไป เรียบโอ้ยใคร เฮ้ยเพื่อนใจเย็นดิเพิ่งใช้ skill ไป คือเห็นไหม passive skill เนี่ยก็จะถูกใช้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นแหละ ก็คือมันจะใช้ไปตลอดทั้งเกม จนกว่าเราจะตุยนั่นเอง มาเพื่อน regen regen stamina regen stamina นะ เพื่อนน่าจะเต็มแล้วแหละนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือจริงๆนะ ผมว่าเราน่าจะรู้ได้ว่า stamina ของเพื่อนมันเท่าไหร่บ้างเนาะ เพราะว่านี่เราไม่รู้เลย ใครต้องการหรือใครไม่ต้องการ เนี่ยไม่ทราบจริงๆ ผมอยากให้มีนะ จะได้ไปช่วยได้ถูกเนาะ เอาละผมเดินเล่นมาสักพักและก็ไม่เจออะไรเลย ไม่สิต้องบอกว่าหาเครื่องสกัดไม่เจอนะ <laughs> เดินเล่นอย่างเดียว เดี๋ยวขอหาแป๊บช่วยๆกันก่อน เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ดูนะจึ๊บ แล้วก็จะลองดูว่ามันจะ reset ให้ไหม ถ้าเข้าเครื่องไม่สิ ถ้าเข้าลิฟต์ไปแล้วเอามามามาดูนะครับ ตอนนี้ 80 กว่าวิเลย เข้าไปปุ๊บ reset ให้ไหม มาใช้งานเรียบร้อย reset ให้เลยทันทีนะ ก็คือเป็น trinket ที่ใช้กับพวกตัวละครที่มี skill active เนาะที่สามารถกดได้นั่นเองก็จะดีมากๆ หรือพวก active skill ที่ cooldown นานๆน่ะอันนี้ก็ดีเนาะไปใช้กันได้ แต่ถ้าสำหรับผมผมว่าเอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่า เพราะว่า skill ผมก็ไม่ค่อยกดอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะวิ่งหนีเอาอย่างเดียว ถ้ามันไม่แบบล้อมหน้าล้อมหลังนะ แบบไม่มีทางออกอ่ะก็อาจจะต้องกดใช้เดี๋ยวดูกันว่าจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะ ตอนแรกก็ว่าจะพูดว่าเดี๋ยวไปดูกันในชั้นที่ 5 <laughs> กิจกรรมมันจบไปแล้ว ไม่ต้องไปดูแล้วนะ ตอนนี้ทุกๆชั้นก็จะเป็นประมาณนี้นั่นแหละไม่มีชั้นพิเศษแล้ว แล้วก็มีตัวอื่นด้วยนะครับที่ผมได้มาในช่วงกิจกรรม holiday เนาะอย่างเจ้าถ่านอันนี้จินเจอร์อย่างนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกอีกทีแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เอาตัวนี้ไปก่อน เอา จะกดตัว E ตัว E กับตัว F มันอยู่ใกล้กัน โทษทีเพื่อน โทษทีที่ทำให้ช้า <laughs> กดตัว F เพลิน โอ้โห ได้เครื่องสักทีนะ หาตั้งนานจนชั้นที่ 4 เนี่ย ได้สกัดแบบจริง ๆ จังๆ การสกัดของตัวนี้ไม่ได้โดดเด่นมากมายนะครับ แค่ 2 ดาว แต่ว่า skill check 4 เนาะ ใช่ใช่ skill check 4 เลย ก็ถือว่าหยวนๆกันไปฮะ สกัดไม่ดี skill check ดีอยู่ ยังไงก็ไปกันต่อครับ let's go โอ้โหเจอเจ้าตัวนี้เหรอเนี่ย เดี๋ยวไปทำหน้าที่คอยเป็นเพื่อนให้แล้วกัน โอ้ไม่ได้เจอนานเลยนะแต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ผมเข้าไปเจอชั้นแรกเลย อันนี้เคยเจอชั้นแรกเหมือนกันนะ แบบโอ้โห ดวงดีจะชัด เอาละเพื่อน 5 เครื่องจัดไปได้เลย ฟรีตัวหนึ่งและไม่ต้องห่วง อีกตัวหนึ่งคือเจ้า Shrimpo นะครับ ก็สบายๆฮะ ไม่ต้องกังวล ผมกดผิดอีกแล้วยังไม่ชินนะ โอ้โห ชอบกดสลับกันนะผมอะคือแบบ skill ไปไว้ที่ตัว Q ได้ไหมอยู่ตัว F แล้วชอบลั่นไปกด โดยเฉพาะตอนจะเก็บ item เนี่ย จะลั่นไปกดตัว F นะครับสำหรับใครที่เจอเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็จะมีจุดสังเกตที่น่าสนใจอันหนึ่งนะก็คือ หากเราทำการสกัดเครื่องครบทุกเครื่องแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่เป็นเพื่อนมันจนแทบไม่มีวันกลายร่างก็ตาม ถ้าเราสกัดเครื่องเสร็จให้รีบหนีเลยนะ อย่าอยู่ใกล้เด็ดขาด เพราะว่าตัวนี้ก็จะกลายร่างทันทีนะ แล้วก็มาโจมตีเราเลย ก็เตือนไว้แล้วกันนะ ถ้าใครยังไม่เคยเจอเนาะ เอาละเหลือเครื่องสุดท้าย ใครกันเอ่ย ผมขอไม่อยู่ใกล้แล้วคนหนึ่ง <laughs> ผมไม่อยู่ใกล้แล้วคนหนึ่ง กลัวเพื่อนทำเสร็จแล้วซวย เอาละเพื่อนบอกให้ไปที่ลิฟต์ได้แล้วเดี๋ยวผมวิ่งไปเลย เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเสียงมันจะแตกทันที เป็นเสียงกระจกเนาะ เรียบร้อยนะเห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงมานั่น แล้วก็จะวิ่งเร็วทันทีนะครับ วิ่งแบบเร็วมากๆ แล้ววิ่งเหมือนรู้ด้วยนะว่าอยู่แถวนี้ เพื่อนทำอะไร จะให้มันเห็นเหรอแหม่เสียใจด้วย มันไปแล้ว <laughs> อ่ะยังคงไปได้เรื่อยๆนะ ก็ไปกันต่อ What โอ้โหผมคิดว่ากลุ่มนี้น่าจะไปชั้นที่10ได้ เพื่อนดันไม่รอด โอ้โห โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ก็ได้เห็นความสามารถอะไรนู่นนี่นั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้แล้วกัน แต่ว่ามีจุดสังเกตหนึ่งที่ผม เอ๊ะ อยู่นิดนึงนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู สักเล็กน้อย นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงจุดนี้ฮะ ตอนสกัดเครื่องน้ำดำ มันจะมีข้อสังเกตหนึ่งนะ ที่ผมก็ไปเห็นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยก็คือเวลาเราสกัดน้ำดำนะ คือตอนนี้ยังไม่ได้สกัดนะครับ แต่ว่าเห็นวงไหมวงยังทำงานอยู่ ป๊อปปี้โถ่เอ้ย เอามา เอามา ไป ออกไป อย่ามายุ่งเฮ้ย นี่ครับ ตอนนี้วงยังทำงานอยู่นะ แต่พอสกัดน้ำดำปุ๊บ วงหาย โอเค คือตอนสกัดน้ำดำวงน่าจะไม่ทำงานนะ หรือเป็นบั๊กอะไรอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ทำงาน คิดแบบนั้นไปก่อน เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลบอกเดี๋ยวผมไว้ที่ชั้นนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปเจอตรงล็อบบี้อีกทีไปครับ let's go โอเคครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วทั้งทิงเคสแล้วก็ตูน ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ต้องปรับตัวสักเล็กน้อยนะ ในเรื่องของการกด skill เนาะ แต่ถ้าใครที่เล่นในโทรศัพท์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกมั้ง แต่สำหรับในคอมก็ปรับตัวกันสักเล็กน้อยนะสำหรับการกดเก็บไอเทมแล้วก็กด skill มันจะอยู่ใกล้ๆกัน แต่ก็เป็นหนึ่งใน main character ที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็คอย support คนอื่นได้เช่นเดียวกัน ก็ถ้าใครชอบแนวนี้ก็สามารถมาเล่นเจ้าตัวนี้ได้เลยนะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะเล่นตัวอะไรอีก ก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แต่สำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม